สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผม เหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเลยนะฮะคือผมอะตอนนี้มันเป็นโลกออนไลน์ครับลูกค้าบางทีผมถ่ายคลิปลงใน YouTube นะฮะอาจจะวิ่งให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะบางท่านอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะฮะเห็นกันหมดเลยนะครับลูกค้าและที่สำคัญนะครับเต็นท์ของผมนะครับขายเป็นอาชีพหลักนะฮะอยู่ติวานนท์ 45 จังหวัดนนทบุรีนะฮะแล้วผมมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับลูกค้าและเหมือนที่บอกทุกครั้งเลยถ้ารถดูใน YouTube แล้วไม่ตรงปกนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินนะครับผมบอกเลยนะฮะเพราะผมทำคลิปอย่างนี้เพราะเราทำเป็นอาชีพหลักเราเป็นมืออาชีพครับลูกค้าเราขายกันมาหลายปีมากแล้วนะครับและผมอยากให้ลูกค้าเห็นทุกมุมของรถจริงๆนะครับก่อนที่จะเห็นรถจริงนะฮะอย่างน้อยเอาไว้ศึกษาหรือเอาไว้ดูข้อมูลก่อนที่จะเห็นรถจริงนะครับลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเอารถที่ใช้งานดีอีกหนึ่งรุ่นและทรงดูสปอร์ตนะครับลูกค้ากับ Mercedes-Benz C200 คันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับปี 2012 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ CGI เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าลูกค้าเห็นรถจริงชอบแน่นอนครับ นะครับได้เป็นสีขาวมุกโรงงานด้วยสียังเงาสะดุดตามากเลยนะครับอยากหารถใช้งานราคาย่อมเยานะเดี๋ยวนี้ลงทุกรุ่นเลยราคาไม่เหลือเยื่อใยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Mercedes-Benz นะฮะ C200 คันนี้เป็นปี 2012 เป็นตัว CGI เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว e-Coupe นะครับลูกค้านะฮะเหมือนที่บอกทุกครั้งเลยว่ารถทุกคันของผมเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับรถถูกตัดต่อมานะครับหรือ ถูกสวมทะเบียนโอนไม่ได้นะฮะผมรับคืนทุกกรณีนะครับลูกค้าอันนี้ผมรับประกันให้ลูกค้าแบบชัดเจนเลยนะครับและรถจริงถ้าลูกค้ามาเห็นนะครับกับในคลิปยังไงก็ตรงปกแน่นอนเพราะผมถ่ายคลิปสดๆกล้องแบบความละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะฮะคือเหมือนที่บอกทุกครั้งเลยนะครับถ้าผมเห็นตำหนิตรงไหนมีแบบไหนผมบอกหมดนะฮะตะเข็บแก้มคิ้วต่างๆไฟอ่ะเป็นไฟเดิมโรงงานนะฮะโคมจะออกเป็นโคมสีเทาอยู่แล้วนะฮะชุดกระจังหน้าชุดโครเมียมดูนะครับดูความหล่อของเขานะฮะสีนี่คือเงาสะดุดตาเลยนะฮะลูกค้า แผ่นพับฝากระโปรงนะฮะเส้น1เส้น2เส้น3อยู่ครบทุกเส้นแล้วก็เงามากครับตะเข็บแก้มต่างๆคือเดิมโรงงาน เลยคือเดิมโรงงานเลยนะฮะลูกค้าคือแทบดูแป๊บเดียวรู้เลยครับ ดูแป๊บเดียวรู้เลยนะฮะเซ็นเซอร์หน้า6ดวงอยู่ครบทุกดวงนะครับเซ็นเซอร์หน้า6ดวงอยู่ครบทุกดวงนะฮะ ตัดหมอก daylight นะครับดูคิ้วกันกระแทกดูดิครับรถสวยไม่สวยดูฮะเส้นคือคมกริบเลยฮะ มันจะมีตำหนิตรงเบ้าล้อครับลูกค้าเบ้าล้อเนี่ยแลกเกอร์มันเสียครับเบ้าล้อมีอายุการใช้งานนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถึง 2-3 ปีกันนะครับจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะผมเปลี่ยนให้4ล้อเลยแม็กเป็นแม็กของ Mercedes-Benz เลยนะครับยางนะครับยางปี 2025 อีกแล้วครับได้ยางใหม่ดอกเต็มเลยนะฮะลูกค้าหมุดล้อซุ้มล้อด้านในอยู่ครบทั้งหมดนะครับแก้มโป่งล้อต่างๆเส้น layer แผ่นพับฝากระโปรงนะฮะแก้มหน้า แล้วก็รวมถึงแก้มข้างประตูนะฮะหน้าถึงท้ายอยู่ครบทุกเส้นนะครับคิ้วกันกระแทกถือว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะ ผมให้ดูสดๆเลยนะครับลูกค้า นะฮะ รูไฟเลี้ยว หูกระจกไม่มีรายงานให้เห็นแม้แต่นิดเดียวครับ ขอบประตูขอบยางแผงรีดน้ำไร้ตำหนิฮะได้ดูขอบประตูชายบนนะฮะพวกนี้สำคัญนะลูกค้าอาจจะเห็นผมให้ดูทุกคลิปเลยฮะคือรถเนี่ยผมบอกเลยถ้าดูแลไม่ดีนะไอ้พวกนี้มันแตกก่อนครับเพราะว่ามันเป็นยางครับลูกค้า แต่ราคา รุ่นนี้นะ C200 อ่ะปี 2012 เป็นเครื่องยนต์ CGI ผมขายมือ2มาตั้งแต่ 7-8 แสนนะเป็นล้านนะเมื่อก่อนนะคันนี้ออกข้างใหม่2ล้านกว่านะครับ วันนี้ราคา เอาแค่นี้พอนะครับ 335,000 บาท ผมบอกเลยว่าราคาไม่เหลือเยื่อใยให้กันเลยนะครับลูกค้าราคานี้ ผมกล้าพูดเลยยังขับดีมากครับ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะฮะได้เบนซ์ไปใช้แล้วต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับลูกค้าเล่มทะเบียนผมบังคับโอนทุกคันนะคือค่าใช้จ่ายผมออกให้หมดนะครับผมไม่อยากไปเก็บอะไรลูกค้าแล้วเดี๋ยววันที่ผมปล่อยรถจริงนะครับรถสภาพสวยกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะผมจะมีการขัดเคลือบสีฟอกภายในใหม่นะครับนะฮะไฟท้ายเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ เรียกว่าไร้ตำหนิก็ว่าได้ครับไฟต่างๆคิ้วโลโก้ C200 นะครับสภาพเดิมๆเลยนะเดี๋ยวให้กล้องดูนี่ก่อนดูคิ้วกันกระแทกชายล่างนะฮะเส้นคือคมกริบเลยนะฮะลูกค้า เส้นคมมากครับ เส้นคมทุกเส้นนะครับ นะฮะเส้นไร้ฝ้าหลังอยู่ครบทุกเส้นนะครับถือว่าไร้ตำหนินะครับเส้นไร้ฝ้าหลังนะครับขอบยางทุกด้านสวยหมดนะครับลูกค้าชุดแผงรีดน้ำขอบยางแผ่นกันฝุ่นกันเสียงต่างๆนะครับแผ่นพับข้างประตูนะครับงานสีผมให้คะแนนเต็มเกือบ100เลยนะมันจะมีตำหนิตรงแม็กมีรอยนิดหน่อยแล้วก็ตรงดุมล้อครับดุมล้อเนี่ยหมดอายุการใช้งานนะครับแลกเกอร์เขาก็จะล่อนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ4อันผมพวกนี้ของถ้าเป็นดุมล้อผมจะซื้อสต็อกไว้อยู่แล้วนะครับลูกค้า นะฮะเขาจะมีอายุการใช้งานเวลาเปลี่ยนไปก็หล่อเลยนะครับพอเปลี่ยนไปปุ๊บก็คือจบเลยนะครับ รถก็คือจะค่อนข้างแบบใหม่มากเลยนะฮะ ฟิล์มกรองแสงยังใหม่มากนะครับฟิล์มกรองแสงเหมือนเจ้าของเพิ่งติดมานะฮะไม่ต้องทำอะไรลูกค้าดูข้างในนะข้างในอย่างหล่อเลยครับ นะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ขอกดก่อนนะครับ 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้า นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับชุดคอนโซลนะครับพวงมาลัยนะครับ พวกลายไม้ต่างๆของเดิมทั้งหมดหัวเกียร์นะครับรวมถึงแผ่นปิดแก้วเก๊ะกลางนะฮะเบาะสวยกริบเลยครับ เบาะสวยมากครับ เหมือนที่บอกนะครับว่าไม่ต้องทำเลยเลยนะครับ ซื้อไปเอาไปใช้งานเลย ยิ่งได้เป็นรถสีขาวข้างในเป็นสีครีมด้วยนะฮะเป็นสีครีมขาวผมว่าให้ความดูสว่างตานะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเป็นชุดงานลายไม้นะครับ ดูดีมากครับลูกค้า นะฮะสภาพต่างๆ แผงประตูพวกนี้เดิมหมดนะตะเข็บต่างๆ คือเดิมนะฮะ บันไดข้างต่างๆ คือเดิมโรงงานแล้วก็ประตูไม่เคยแกะนะฮะ ประตูไม่เคยแกะยิ่งเบาะหลังนี่คือสภาพคือใหม่มากครับลูกค้า ให้ดูเบาะหลังเลยนะครับ เบาะหลังคันนี้คือมาสุดเลยครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีตำหนิให้เห็นแล้วก็เป็นหนังแท้นะครับ ลูกค้าหนังแท้เดิมนะ หนังแท้เดิมโรงงานนะครับ ทั้งหมดนะครับ แผงประตูตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับ ลายไม้มือเปิดประตูนะครับ ไม่มีรอยลอกหรือรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวอะครับ ให้ดูฝาท้ายครับ ตะเข็บขอบยางพวกนี้เหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะฮะมันจะเป็นยางขอบแก้มท้ายนะครับ ถ้ารถดูแลไม่ดีนะ อันนี้มันเป็นพลาสติกลูกค้ายางพวกนี้มันจะแตกหมดฮะคันนี้ผมบอกเลยว่ารถจอดในร่มซะส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ ร่องรอยแทบไม่มีให้เห็นเลยดูดีฮะ สวยมากครับ ตะเข็บท้ายแผ่นท้ายเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมยก อันนี้มันจะเป็นแผ่นของแต่งนะครับ จริงๆรถมาจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยข้างล่างดูดิสะอาดมากนะครับ นะฮะสะอาดมากนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเครื่องมือยางอะไหล่แล้วก็บล็อกเดิมทั้งหมดนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ อยู่ครบหมดเลยนะฮะสะอาดมากครับรถไม่เคยเจาะนะ ไม่เคยติดแก๊สตัวเครื่องยนต์ CGI อะครับลูกค้าไม่อย่าไปติดเชื้อเพลิงสำรองนะครับ ผมบอกเลยนะ เครื่องรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่มีจุกจิกเลย เพราะว่าผมใช้รถที่เป็น2ประตูเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเครื่องที่กำลังอัดดีมากนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายแรงม้าสูงนะฮะ ทำให้รถประหยัด พลังงานนะครับ นะฮะแผงประตูถือว่าไร้ตำหนิดูมือเปิดนะครับ โลโก้ต่างๆ บางคันเนี่ยพวกนี้ลอกหมดเลยนะฮะ คันนี้ยอมรับสวยจริงครับ สุดจริง นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานแบบยาวๆเลยนะฮะเอาไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะฮะ ตอนนี้ลูกค้าครับ ตัวรถทุกรุ่นเนี่ยอย่าว่าแต่เบนซ์เลยนะ ราคาลงหมดเลย นะครับ ราคาลงจริงนะ เพราะว่าตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาครับ ทำให้ราคารถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ ลงทุกรุ่นครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ มันเป็นข้อดีมากครับ ยิ่งราคาลงเยอะทำให้เราได้รถที่ไม่ได้สูงมากเอามาใช้งานครับ เหมือนเรามีงบแค่ 3-4 แสนนะผมบอกเลยว่าใช้รุ่นนี้ยังไงก็คุ้ม นะครับ ตะเข็บแก้มข้างคานหน้าเดิมโรงงาน 100% นะครับ เดิมโรงงานนะฮะน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเลยครับลูกค้าแผ่นกันความร้อนเดิมชุดคันหน้าก็ยังเดิมอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ ฟิตปังครับ ไฟจะเป็นออโต้นะครับลูกค้าไฟกับที่ปัดน้ำฝนนะฮะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง ไม่รู้เลยว่าเครื่องติดครับลูกค้าเนี่ยผมให้ดูนะผมจับให้ดูอันนี้เครื่องยนต์ติดทำงานอยู่นะครับไม่มีความสั่นแม้แต่นิดเดียวครับเครื่องแบบเดินแบบนิ่งๆเรียบๆเลยครับ คือตอนนี้เหมือนที่บอกครับว่ารถแต่ราคาลงเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าราคามือสองราคารถจะถูกแล้วรถไม่ดีไม่ใช่นะครับลูกค้า คือเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยครับ รถมือสองเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราได้รถมาสภาพแบบไหนแล้วเราซื้อรถกับใครนะฮะถ้าเราได้รถมาที่สภาพที่เจ้าของเดิมเขาดูแลไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย service หมดไปเยอะกับการบำรุงรักษานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเหมือนที่ผมขายครับผมบอกเลยว่ายากมากครับส่วนใหญ่รถเราคัดมาเราคัดเองกับมือแล้วเราไม่ได้ซื้อรถผ่านใครนะครับเราเป็นคนเลือกคัดสรรเองนะครับลูกค้าและรถแต่ละคันลูกค้าสังเกตดูคลิปผมนะครับถ้ามีตำหนิผมบอกหมดนะฮะแล้วผมขายรถพร้อมใช้งานผมก็จะเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับยิ่งน้ำมันเครื่องของเหลวไม่ต้องห่วงครับผมคันไหนที่เจ้าของเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนมาเลยนะฮะหรือเปลี่ยนไปแล้วแบบ 2-3 พันโล 5,000 โลผมจับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับลูกค้าแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับลูกค้าสนใจคันไหนหรือว่าคันนี้อยากได้คลิปเพิ่มเติมก็ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ